โอเค <coughs> first test สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าระหว่างเทรด DW หรือว่า Derivative Warrants กับ Forex เนี่ย มันต่างกันยังไง นะครับเราจะเทรดตัวไหนดีแล้วเราก็มาลองดูกันเลยแล้วกัน เราข้อแตกต่างนี่ก็คือว่าไอ้กับ DW เนี่ย เขาเทรดใน Exchange ก็คือ เวลาซื้อขายเนี่ยมันต้องเข้าไปมันต้องมีโบรกแล้วก็เวลาการซื้อการขายเนี่ย มันอยู่ในเซ็ตก็คืออยู่ใน exchange ของเรา เพราะฉะนั้นในข้อมูลการซื้อการขายเนี่ยมันจะมีเขาเรียก transparency ก็คือความโปร่งใส นะครับ แล้วก็ <coughs> ไอ้ Forex เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียก off exchange trade <coughs> ก็คือว่า เขาไม่มี exchange หรือว่าตัวตลาดใหญ่ ๆ ที่รองรับ Forex ตัวจริงอ่ะเขาจะเทรดกับ เขาเรียก แบงก์ใหญ่ๆ ประมาณในทั่วโลกเขาคิดว่าประมาณ 12 แบงก์ ที่เขาเทรดกันโดยใช้อิเล็กทรอนิกส์เทรดกัน แต่ว่า Forex ที่เราเทรดกันนี่ก็คือเขาเรียก retail off exchange retail trade ก็คือ เราเทรดกับโบรกที่เราเปิดบัญชีนะครับเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยเขาเอามาจากที่อื่นอีกทีหนึ่ง เพราะมันไม่มีไอตัว exchange เนี่ยที่จะบอกราคามันอะไรเท่าไหร่ อันที่สองนี่ DW มันเป็นของ Stock ก็คือหุ้น หรือไม่ก็ index เป็น indice ก็คือดัชนีของหุ้น มันต่างกับ Forex Forex นี่ก็คือ เราเทรดสกุลเงินต่างกันอย่างสมมติUS dollar กับJapanese yen นี่ก็คือ เราเทรดระหว่าง 2 สกุลเงิน ระหว่างดอลลาร์กับเยนทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีปัจจัยที่แตกต่างกัน เหตุผลก็คือว่า Stock หรือว่าหุ้นเนี่ย มันมีพอมี earning นะ มันมีผลประกอบการนะ มันมีจ่ายค่า dividend หรือค่าผลตอบแทนนะ มันมีหลายปัจจัยที่สามารถ ทำให้ตัวหุ้น มันขึ้นหรือมันลงได้ รวมทั้งเศรษฐกิจ เศรษฐกิจนี่ เศรษฐกิจโลก ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เวลาสมมติหุ้นทั่วโลกตก หุ้นเราก็ตก ไม่ว่าเราจะบริษัทเราจะแข็งแรงเราจะดียังไงก็ตาม หุ้นทั่วโลกตกเราก็ตก หรือ หุ้นทั่วโลกดี แต่ว่าบริษัทเราบริหารไม่ดีขาดทุน หุ้นก็ตกได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้เทรดกับ Forex currency pair นี่ เราเขาไม่สนใจว่ามันไม่มีปัจจัยตัวอื่น เพียงแต่ว่าเศรษฐกิจระหว่างสมมติว่าดอลลาร์เยนหรือว่าดอล US ดอลลาร์กับJapanese yen เศรษฐกิจของอเมริกา กับเศรษฐกิจของ ญี่ปุ่นหรือญี่ปุ่นเนี่ยอันไหนมาดีกว่ากัน ถ้าเผื่อเศรษฐกิจอเมริกาแข็ง ก็เราก็ลอง เราก็ซื้อของอเมริกาเยนดอลลาร์เยนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเผื่อเศรษฐกิจของอเมริกาอ่อนกว่าของญี่ปุ่น เราก็ short ของดอลลาร์เยน มันมีแค่ปัจจัยใหญ่ๆ แค่ไม่กี่อย่างสำหรับ currency pair Forex แต่สำหรับพวกหุ้น พวก index หรือ DW นี่ มันมีหลายปัจจัยที่สามารถทำให้ราคาผันผวนได้เยอะ ใช่ไหมครับ อันต่อไปก็คือ expiration date ก็คือ DW นี่เขามี expiration date หรือไม่ก็วันหมดอายุ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น3เดือน 6 เดือนอะไรก็ว่าไปแต่ว่าไอ้ Forex เนี่ยมันไม่มีวันหมดอายุ ก็คือเขาเรียก spot rate ก็คือเวลาณขณะนั้น อย่างสมมติว่าหุ้นอ่ะ example Set Index ตัว S50 เนี่ยมันมีหมดอายุทุกๆ 3 เดือน ทุกๆ ไตรมาส อันนี้ก็คือตัว underlying ก็คือตัวแม่เขานะครับ แต่ถ้าเผื่อ DW นี่อาจจะมีตัวนี้หมดอายุเดือน 6 เดือน 9 เดือน 4 อะไรก็ว่าไป พอเฉพาะเพราะแต่ละคู่แต่ DW แต่ละซีรีส์นี่มันต่างกัน แต่ว่าของ Forex อ่ะมันไม่หมดอายุนะครับ แล้วก็ต่อไปแล้วก็ DW นี่เราไม่สามารถ short ได้ ก็คือเราซื้อ call ถ้าเผื่อเราคิดว่า DW ของตัวเนี้ยมันจะขึ้นนะ เราก็ซื้อ call แต่ถ้าเผื่อเราคิดว่า DW ของตัวนี้นะราคาเนี่ยราคาหุ้นราคาดัชนีของ SET50 แล้วกัน ราคาของ SET50 ดัชนีขึ้น เราก็ซื้อ call แต่ถ้าเผื่อราคาของดัชนีเราคิดว่ามันน่าจะลงนะ แต่เราไม่สามารถ short call ได้ แต่ว่าเราสามารถซื้อ put ได้นะครับ เพราะว่ามันมีพูดง่ายๆ call up ก็คือซื้อ call ถ้าเผื่อคิดว่ามันจะขึ้น put down ก็คือซื้อ put ถ้าเผื่อคิดว่ามันจะลง แล้วแต่ถ้าเผื่อมันไปตามที่เราคิดเราก็ได้กำไร โอเคเนาะ แต่ว่าไอ้ Forex เนี่ย เราสามารถ long กับ short ได้ long ก็คือซื้อเราก็เลยซื้อแล้วก็ไปขายได้กำไร สมมตินะถ้าเผื่อมันขึ้นตามที่เราคิดเราก็ไปขายได้กำไร แต่ถ้าเผื่อเราคิดว่ามันจะลงเราก็ short หรือว่าขายก่อน แล้วก็ไปซื้อข้างล่างเพื่อจะได้กำไร ถ้ามันเป็นไปตามที่เราต้องถ้ามันเป็นไปตามที่เราคิดเนาะโอเคอันที่สามอันต่อไปก็คือ margin ก็คือ DW นี่เขาไม่มี margin margin คืออะไรก็คืออยู่ต้องวางเงินเอามีเงินมัดจำไว้ก่อนจะซื้อ DW นี่ไม่มี ถ้าเกิดอยู่จะราคามันบาท50อยู่ก็สมมติซื้อ100 100กับ100หน่วย ก็ 150 บาท you ไม่ต้องมีเงินมัดจำแต่ Forex ถ้าเผื่อ you จะซื้อดอลลาร์เยน you ต้องมีเงินมัดจำแล้วแต่เปอร์เซ็นต์ว่าเออ you จะเทรด full lot mini lot micro lot หรือว่าเซนอะไรก็ว่าไป แต่ละสกุลเงินมีเงินมัดจำต่างกัน เพราะว่าความผันผวนมันต่างกันนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆความแตกต่าง ต่อไป similarity ก็คือความเหมือนกันความคล้ายกัน DW กับ Forex นี่ก็คือ derivative product หรือไอตัวอนุพันธ์ที่เราจะเห็นใน tfex tfex บ้านเรานี่แหละ อนุพันธ์คืออะไร อนุพันธ์ก็คือมันไม่ได้เป็นตัวเป็นตน มันไม่ได้มีหุ้นหรือมีอะไร มีราคาของตัวมันเอง มันเอาราคาอ้างอิงมาจากตัวอื่น สมมติว่า SET50 DW SET50 ก็เป็น S50 แล้วก็เป็นค่ายอะไร แล้วก็เป็น call หรือว่า put แล้วมันก็มีปีไหน แล้วก็ expire เดือนไหน เขาก็ว่ากันไป แต่ว่าไอ้ Forex นี่มันก็เป็น derivative product ก็คือราคาเนี่ยเขาก็อ้างอิงมาจากตัวจากแบงก์ใหญ่ ๆ ที่เขาเทรดกันใน electronic exchange นะครับ แล้วก็อันที่เหมือนกันก็คือ DW กับ Forex นี่เขาเรียก zero sum game zero sum game คืออะไร สมมติว่ามันต้องมีผู้ซื้อกับผู้ขายใช่ไหมครับ ถ้าเผื่อผู้ซื้อได้กำไร ผู้ขายต้องขาดทุน ผู้ซื้อได้กำไร100ผู้ขายต้องขาดทุน101บวกลบคูณหารเนี่ยมันจะเป็นศูนย์นี่ก็คือ zero sum game อันต่อไปก็คือ highly leverage highly leverage ก็คือมันเป็นตัวทดสูง เราสามารถวางเงินนิดหน่อย นิดเดียวเพื่อจะได้ผลตอบแทนเยอะ ก็คือเดี๋ยวเรามาดูวิดีอีกวิดีโอหนึ่งว่า leverage คืออะไรนะครับอันต่อไปก็คือ high risk ไอ้พวกอนุพันธ์นี่มันความเสี่ยงสูงถึงสูงมาก เพราะว่าในเซตในกลตเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยไอการซื้อขายอนุพันธ์เนี่ยมันเสี่ยงกว่าไปเล่นพระเครื่อง เข้าใจไหมครับ ถ้าเผื่อพระเครื่องนี่ ถ้าเผื่อโดนหลอกมาราคาพระเครื่องหรือราคาพระแต่ละองค์ก็เป็นศูนย์แต่ตลาดอนุพันธ์นี่มันอาจจะติดลบก็ได้ สมมุติเราฝากเงินเข้าไป10,000เราบริหารไม่ดี เราจะขาดทุน เราอาจจะต้องเติมเงินเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้ มันไม่มีกำจัด แล้วแต่ว่าตลาดมันจะผันผวนมากแค่ไหนนะครับ ข้อแตกต่างแล้วก็ข้อเหมือนเรียบร้อยแล้ว เรามาดูแล้วไอ้ pro and cons ก็คือความเราจะเทรดอันไหนดีอะ DW อ่ะ จะดีสำหรับ short time trader ก็คือว่า เนื่องจากว่าไอ้มันมี time decay ไม่สามารถไม่ควรจะถือไว้ได้นานนะครับ อันนี้ก็คือไม่ควรถือ DW ได้ไว้นาน เพราะว่าทุกๆวัน เมื่อมูลค่าของเขาเนี่ยจะตกลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเก็บไว้นานนะครับ เพราะฉะนั้นมันดีสำหรับ คนที่สามารถนั่งหน้าจอได้ แล้วก็เทรดเขาเรียก day trade แต่ว่า Forex อ่ะ Forex นี่เพราะว่ามันไม่มี time decay มันไม่มี volatility มันสามารถเทรดได้ทุก time frame อาจจะเป็น day trader ก็ได้ อาจจะเป็น swing trader ก็ได้ อาจจะเป็น trend trader ก็ได้ มันได้หลายอย่างนะครับ อันที่สองก็คือเนี่ย fund security ก็คือเงินที่เราฝากเข้าไปในโบรกเนี่ย ในเมืองไทย DW เป็นโบรกเมืองไทย มันจะกลตของเมืองไทยมีกฎหมายครอบคลุมไอ้พวกนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วน Forex เนี่ยเงินที่เราฝากไปไม่รู้ไปอยู่ในประเทศไหน เพราะฉะนั้น เงินที่เราฝากไป 10,000 บาท ความมั่นคงของ 10,000 บาทนี่กับ DW จะดีกว่าความมั่นคงของ 10,000 บาทของ Forex เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ในประเทศไหน อาจจะปิดไปแล้วก็เอาเงินเราไปก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ดีเรื่องเงินฝาก ของ DW จะได้เปรียบกว่า โอเคDW ก็บอกแล้วว่าเอออันนี้มันสำหรับ short time มันสำหรับมัน สำหรับ short trade สำหรับ day trade เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่เหมาะสมสำหรับพวกเขาเรียก part time trader ก็คือคนที่ทำงานประจำแล้วอยากเรียนรู้เรื่องเทรด พวกที่คนนัดเพราะว่าเราไม่สามารถไปเปิดหน้าจอแล้วก็ดูได้ว่าเออเนี่ยราคามันเท่านี้นะ ราคามัน ตอนเนี้ยราคามันเท่านี้บ่าย2ราคามันเท่านี้บ่าย3ราคามันเท่านี้เลยบ่าย4ราคามันเท่านี้ เพราะฉะนั้นมันจะยากสำหรับ part time trader <coughs> แล้วก็ ตัวต่อไป Forex มันเทรดได้ทุกเวลาใช่ไหมครับอาจจะเป็น part time เราก็ดู4ชั่วโมง time frame 4ชั่วโมง หรือไม่ก็เป็น daily chart ก็ทุกๆวัน1บาร์ก็คือ 1 วัน เราสามารถดูได้แล้วเราก็สามารถ เทรดได้ โอเค ต่อไปก็คือ แล้วราคา movement อ่ะ ขึ้นมันราคามัน ตัวหุ้นมันจะขึ้นจะลงมันมีหลายปัจจัย มันมีหลายพวกกระทบ มี ไตรมาส1มีผลไตรมาส2มีผลประกอบการธุรกิจมีนู่นมีนั่นมีนี่ มันสามารถทำให้มันราคาหุ้นมันขึ้นมันลงได้ แต่ว่าของ Forex อะตอนนี้เขาได้เปรียบเพราะว่า มันมีปัจจัยใหญ่ ๆ ก็คือ macro economic ก็คือเศรษฐกิจของประเทศนั้น ระหว่างมันมีข้อแตกต่างมันพูดง่ายๆ มันมีข้อแข่งระหว่าง 1 ประเทศประเทศ A กับประเทศ B สมมุติว่าดอลลาร์เยนก็คือประเทศอเมริกากับประเทศญี่ปุ่น เศรษฐกิจไหนแข็งกว่า เงินเขาก็จะดีกว่า ค่าเงินเขาก็จะดีกว่า เศรษฐกิจของประเทศไหนอ่อนกว่า ค่าเงินเขาก็จะอ่อนกว่า แล้วไอ้ปัจจัยใหญ่ๆปัจจัยพวกเนี้ยเราสามารถดูได้จากพวกเว็บไซต์ต่างๆ Bloomberg CNBC อะไรเงี้ย อย่างสมมติว่า unemployment หรือเวลา อัตราการว่างงานอัตราการคนตกงาน เนี่ยมันอาทิตย์หนึ่งออกมาครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งออกมากี่ครั้งก็ว่าไป เพราะฉะนั้นเราสามารถดูได้ว่าเออมันง่ายกว่าการวิเคราะห์ว่าหุ้นสมมติว่า SET50 หรือว่า DW ของปตทหรือว่าของ CPALL อะไรพวกเนี้ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงForex เขาจะได้เปรียบกว่าเรื่องนี้ เพราะมันง่ายกว่า แล้วก็ DW นี่ข้อเสียเปรียบอีกข้อหนึ่งก็คือ เขาเรียก factor in volatility and time in premium ก็คือในราคาของ DW เนี่ยเขาจะเรียกมันมี premium ก็คือ โบรกเขาบวก มูลค่าของ volatility ก็คือมูลค่าของความผันผวน และก็ time decay เข้าไปในแล้ว สมมติว่า ตัวเปิดตัวใหม่par ของ DW สมมติ 1 บาท ไอ้ 1 บาทน่ะ ถ้าเผื่อมันหมดอายุมันก็เป็นศูนย์ แต่ถ้าเผื่อไปซื้อหุ้น1 บาท แต่หุ้นมันไม่มีวันหมดอายุ สมมติ 3 เดือน 4 เดือนไป มันก็ยังสมมติว่ามันคงที่มันก็ยังเป็น 1 บาทอยู่ใช่ไหมครับ Forex มันเขาได้เปรียบเรื่องนี้เขาก็เออถ้าเผื่ออยู่ซื้อ มันไม่มีบวกค่าของความผันผวนหรือว่าของ time decay เข้าไป เพราะฉะนั้นราคาของ Forex ก็คือราคา spot หรือราคาณปัจจุบัน นะครับ แต่ว่า Forex นี่ก็ยังมีเขาเรียก swap rate ที่จะต้องคิดอยู่เหมือนกันว่า สมมติเราถือข้ามคืน เราอาจจะต้องได้รับ หรือเสียค่า ดอกเบี้ยข้ามคืนก็ได้ อันนี้ต้องดูกันนะครับ แล้วตกลง เราจะเทรดอันไหนดีล่ะ เราก็ต้องดูว่าเราเป็นเทรดเดอร์แบบไหน เราเป็น day trader หรือเปล่า เรามีเวลามานั่งเฝ้าจอหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราไม่มีเวลามานั่งเฝ้าจอ เราก็ไปลองเรียนรู้เรื่อง Forex ถ้าเผื่อเรามีเวลานั่งเฝ้าจอ เราก็ มาดูเรื่อง DW ถ้าเผื่อเราห่วงว่าเออเงินเราจะหายไปหรือเปล่า ไปจากประเทศนู้นๆจากโบรกนู้นๆจากโบรกนี้เขาไม่ความมั่นคงหรือเปล่า เราก็ไปเทรด DW เพราะว่า ความมั่นคงของเงินของเราอ่ะมันอยู่ที่นั่น จะถ้าเผื่อเราชอบความผันผวน DW จะดีกว่า เพราะว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่สามารถ ทำให้ราคามันขึ้นมันลงได้ เราสามารถถ้าเผื่อเราเทรด swing trade หรือ vol trade หรือว่าเทรดเกี่ยวกับการผันผวน DW ก็อาจจะดีกว่า เพราะฉะนั้น แล้วแต่ว่า you จะชอบเทรดยังไง คอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่า เพื่อนๆน่ะชอบเทรด DW หรือว่าเทรด Forex อันไหนดีกว่า อันไหนไม่ดี หรือว่าผมขาดตัวไหนที่ยังไม่ได้คิดที่มันยังไม่ได้บวกเข้ามา อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมา โอเคครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ